ว้าวว้าวสวัสดีครับเพื่อนๆทั้งหลายครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วครับกับรายการทำอาหารง่ายๆสไตล์บ้านๆกันนะครับวันนี้เรามีเมนูขนมไทยนะครับโอ้ย ที่จะนำเสนอนะครับคือกล้วยบวชชีครับโอ้โหอย่าไปวัดครับมาทำที่เตาก็พอนะครับ ก่อนไปดูนี่ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกระดิ่งครับติ๊ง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 เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องผมนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามันง่ายแน่นอนและอร่อยครับ บวชชีครับสิ่งที่เราต้องเตรียมครับกล้วยครับอย่าให้สุกเยอะครับมีเขียวๆนิดๆก็ดีครับเหมือนกล้วยเพิ่งสุกใหม่ๆครับ น้ำปูนใสครับน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บครับเกลือ แล้วก็ขาดไม่ได้กะทินะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับว่าจะทำยังไง กล้วยกันเลยครับ นี่ครับกล้วยครับเราตัด หัวตัดท้ายครับ แล้วก็หั่นนี่ครับเป็นแบบปอกสามเหลี่ยม นี่ครับเฉียงเฉียงหน่อยครับ แล้วก็หั่นครึ่งครับ ทำเงี้ยไปเรื่อยๆครับแล้วก็แช่ไว้ในน้ำปูนใสนะครับ น้ำปูนใสนี่ช่วยให้กล้วยมันเต่งตึง ใช้เวลาแช่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วแต่ คนมีเวลาหรือไม่มีครับนี่ครับหั่นไปเรื่อยๆจนหมดลูกนะครับ นี่ครับพอน้ำเริ่มเดือดแล้วครับเรา ตัดเกลือไปนิดหน่อยครับ ตามด้วยกล้วยครับต้มไว้เลยครับ บางคนไม่สงสัยครับทำไมต้องต้มกล้วยด้วยครับทำไมไม่เอาไปทำขนมหวานด้วยเลยครับ ที่ต้มกล้วยนี่เพื่อจะให้มันคายยางออกละ ลดความฝาดของกล้วยลงก่อนไปเอาไปทำขนมนะครับ เลยต้องต้มให้มันสุก ให้เปลือกมันดำก่อนครับแล้วเราก็แกะแล้วเราค่อยเอาไปทำขนมอีกทีครับ เดี๋ยว ขอเวลาต้มสักแป๊บครับเดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนการทำขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับต้มได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับเดี๋ยวเราจะตักใส่น้ำเย็นกันนะครับ ตักกล้วยครับใส่แช่ในน้ำเย็นเลยครับ นี่ครับ น้ำเตรียมไว้เรียบร้อยครับตักจนหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะทำการ ปอกเปลือกกันครับ นี่ครับเราก็แกะกล้วยเป็นที่เรียบร้อยเสร็จ เตรียมพร้อมจะเอาไปทำขนมหวานต่อกันเลย ดูครับไม่ต้องไปวัดครับนี่ครับมาที่หม้อครับของกินอร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ไป นี่ครับเราก็จะเริ่มทำการ บวชกล้วยครับเตรียมรถแห่หรือยังครับ <laughs> ไม่ใช่ครับเตรียมน้ำตาลปี๊บครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วแต่ปริมาณความชอบความหวานเติมเอาทีหลังได้นะครับเราบี้ก่อนแล้วก็ใส่ หัวกะทิลงไปครับเราซื้อเป็นขวดมาครับ เราก็ บี้ครับ ให้น้ำตาลปี๊บละลายครับแล้วเราก็จะทำการตั้งไฟครับ นี่ครับเอามาตั้งไฟอ่อนๆครับ น้ำตาลปี๊บละลายแล้วตัดเกลือไปสักหน่อยครับ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย สักทัพพีนึงก่อนครับเดี๋ยวเรามาชิมที่หลังนะครับว่าความหวานเรา ได้หรือเปล่าไม่ได้เราเติมได้นะครับ คน ไปจนน้ำตาลละลายแล้วน้ำกะทิเดือดนะครับ นี่ครับน้ำกะทิก็ เดือดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่กล้วยครับ นี่ครับกล้วยใส่เลยครับ ถ้าใครชอบความหอมก็เอาใบเตยใส่ได้นะครับ แต่ไม่มีครับผมครับเลยไม่ใส่ครับ ใครชิมแล้วชอบความหวานเพิ่มก็ เติมได้ครับตามใจชอบคนกินเลยงานนี้ ต้มต่ออีกสัก ห้านาทีครับ แล้วเราก็จะทำการตักใส่ถ้วยกันนะครับ กล้วยบวชชีของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาน่าทานมากครับ ใครชอบก็อย่าลืมมาไปทำกินกันนะครับอร่อยแน่นอนครับเมนูทำง่ายๆครับขนมไทยครับ มีมายาวนานครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ